เอ่อสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับเกม Artery Gear Fusion Serve Global กันนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนอ่า รี ไอ ดี ของเกมนี้แบบ รวดเร็วทันใจ นะ ก็อย่างที่เห็นผมเกลือ ไปละ ผมเกลือตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็น ไอ ดี ใหม่ๆเลย ก็วิธีรีก็ ให้ทุกคน ออก เสร็จแล้วก็ออกเกมไปเลย แล้วก็ให้มาที่ไฟล์ อ่าเดี๋ยว ออกไปตั้งแต่แรกเลยกัน นี่ไปที่เข้ามาที่ตัวจัดการไฟล์นะ แล้วก็มันจะอยู่ที่ เอ่ออันไหนวะ Android แล้วก็อยู่ที่ Data เนี่ย เป็นชื่อไฟล์จะชื่อว่า เอ่อ b ไอ com bilibili arteria arteria อะไรนะ Artery Gear Fusion ก็แนะนำให้ กดเปลี่ยนชื่อไฟล์ใส่เพิ่มเลขหนึ่งไปก็ได้ครับ ใส่อะไรไปก็ได้ ลบลบทิ้งไปตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่าแนะนำใส่เพิ่มหน่อย เดี๋ยวลืมว่า <laughs> ลบอะไรไปนะ ใส่เลขศูนย์ก็ได้ อืมก็รอมันเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วก็มาที่ ข้อมูลเกม Artery Gear Fusion กดที่ล้างข้อมูล เสร็จแล้วไปที่ไฟล์ใหม่ครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อกลับมา แค่นี้ โอเค ซึ่ง ไอ ดี เมื่อกี้ของผมเป็น ไอ ดี เอ่อ ไอ ดี กัดนะ ไอ ดี ผี โอเค รอแป๊บนึง
アーテリーギア。
โอเค ซึ่งเซิร์ฟเมื่อกี้ของผมที่เข้าไปคือเซิร์ฟยุโรปใช่ไหม เนี่ย ถ้าเกิดเข้าด้วย ไอ ดี นี้ ไอ ดี ผีอีกรอบหนึ่งเนี่ย ยินดีต้อนรับกลับมา มันขึ้นว่ายินดีต้อนรับกลับมาก็จริงนะ แต่ว่า ไอ ดี ไอ ดี มันรีเซ็ตไปแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมัน reset เรียบร้อย
オブジェクト招待
อ่าเดี๋ยวขอ
出撃だにゃ。
skip ไปหน้าเปิดกาชาเลยแล้วกันนะ
も言っていたのですか？
อ๋อ แล้วก็ลืมลืมบอกไอ้นี่นะ หลังจาก เล่นไอ้ด่านเมื่อกี้เสร็จไปแล้วที่มันให้เล่นน่ะ ก็คือ ต้องไปเล่น ด่านหนึ่งก่อนให้มันเปิดตู้กาชา
ここを見てください。
ต้องเล่นด่านหนึ่งก่อนนะ ถึงจะเปิดตู้กาชาได้ ฉะนั้นเล่นแค่ด่านด่านหนึ่งก็พอ เดี๋ยว เล่น เดี๋ยวข้ามไปตอนเล่นเสร็จแล้วกัน
準備は。次は頑張ってください。
สามารถกดคูณสองได้นะเผื่อแบบ อยากเคลียร์เร็วๆ
この斧を食らいにゃ。シュート。
โอเคก็
私たちの勝利だにゃ。
เล่นด่านหนึ่งเสร็จแล้ว มันก็จะเปิดระบบกาชา มาให้ นี่ นี่มันจะบังคับให้เราแบบไปสุ่มใช่ไหมเนี่ยเราก็กด คลิก ตรงไหนก็ได้นะในหน้าจอมันจะมีปุ่ม skip ขึ้นมาด้านขวาบนเห็นไหม skip tutorial ก็ skip ไปเลย มันก็จะไม่สอนอะไรเรา แล้วก็เข้าไปที่จดหมาย ซึ่งวันนี้มันให้ตั๋วสุ่ม มาสิบใบ ก็เข้าไปหน้าสุ่ม ซึ่งไอ้สุ่มฟรีนี่มันไม่ได้หายไปนะ ไอ้สุ่มฟรีในหมวดหมวดสอนอ่ะ มันจะอยู่ที่นี่เห็นไหมสุ่มฟรีมันยังอยู่ แต่ ผมแนะนำให้มาเปิดไอ้นี่ก่อนเนี่ยไอ้ตั๋วสิบใบที่เราได้มา เรามาเปิดตู้นี้ ซึ่งตู้ ตู้นี้เป็นตู้ที่แบบเป็นตู้อีเวนต์นะ ก็คือเปิดได้แค่ช่วงอีเวนต์เท่านั้น อ่าเนี่ย อย่างเงี้ย เกลือ เนี่ย เกลือ เกลือปุ๊บ ทำแบบเดิมเลยครับ เพิ่มตัวอะไรไปก็ได้ กดล้างข้อมูล ปุ๊บ เปลี่ยนชื่อกลับ เข้าเกมใหม่ เพื่อแบบทุกคน เพื่อแบบมีคนไม่เชื่อนะว่าผมเข้า ไอ ดี การ์ดอันเดิมจริง ไอ ดี ผีอันเดิมอะ เมื่อกี้เข้า ไอ ดี ผีเซิร์ฟยุโรปใช่ไหม
アーテリーギア。
อ่ะ เซิร์ฟยุโรป เอ้ย ยู ยุโรปอะ European มั้งเมื่อกี้อ่าน อ่า เข้า ไอ ดี ผีเหมือนเดิม แล้วกดเข้าไป เห็นไหมมันจะเข้ามาเป็นไอ
前方に戦闘のシグナルを
ดีใหม่เลย ก็
みんな警戒して戦闘の準備を。
เอ่อ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะ มีประโยชน์ต่อทุกคนนะ เนี่ยเวลามันสอนอะไรเราก็กด อะไรรอๆไปเนี่ยมันจะมี skip tutorial ให้นะเผื่อเผื่อแบบใครเบื่อมันสอนอะไรก็ไม่รู้ปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยก็
艦隊車両砲。
รอสักพักหนึ่งมันจะมีปุ่ม skip ด้านบน โอเค ก็เดี๋ยวผมเรียดีต่อละเจอกันครับ เฮ้ย
報告。
บิกกี้ ทองสองอันเหรอ
アカデミー・オブ・ドールズだいいっき卒業生。報告し、報告。
ขอร้องแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ
三の葉シュラ。アトラスがシュラに手伝ってあげてって言った。だからシュラは。
ชายูล่า
報告。ボブキャット。
เฮ้ย
三の葉シュラ。
โอ เคผมคุมแล้วครับ
アトラスがシュラに手伝って。ボブキャットショータ。アカデミー・オブ・ドールズ、ドールズ・
อะ ฮะ
シリウスでございます。
อะ
はじめまして。
อะอะ อะโอเค เอ่อ ไอดีนี่แหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าจะเป็นคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะ ก็ เจอกัน